หลายท่านกำลังสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเมืองปันสุขคืออะไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ เมืองปันสุขเกิดจากการโคจรมาพบกัน ระหว่าง Fuse กับ เค โฟร์ ค่ะ Fuse ผู้ให้บริการ เอ็ม วี เอ็น โอ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน เค โฟร์ ผู้ประกอบการที่มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า สี่หมื่น ราย กระจายอยู่ทั่วประเทศ ปัจจุบันกิจการโทรคมนาคมถือเป็น backbone ในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกันด้วยระบบ network ผู้คนสามารถมีอาชีพมีรายได้บนโลกออนไลน์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เรามีรากฐานที่แข็งแกร่ง วันนี้ เค โฟร์ จึงพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความสำเร็จขั้นถัดไป เราจึงสร้างศูนย์กลางเพื่อจำหน่ายสินค้าและบริการที่มีความหลากหลาย จึงกลายเป็นเมืองปันสุขที่มี network กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยมีระบบการทำงานในรูปแบบออนไลน์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในหลากหลายด้าน ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพียงใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ก็สามารถเชื่อมต่อผู้คนได้ทั่วโลก เมืองปันสุขจึงกลายเป็นส่วนเสริมสำคัญในการสร้างรายได้ อีกทั้งยังมีสวัสดิการให้แก่ตัวแทนจำหน่ายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยกลุ่ม กลุ่มเครดิตยูเนียน สมาคมฌาปนกิจ และเรายังตอบแทนสังคม ผ่านมูลนิธิซิมปันบุญอีกด้วย ดังนั้นเมืองปันสุขจึงสามารถส่งต่อความสุขได้ทุกวัน เรามาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะคะ